ครับ ต่อคลิปที่2นะผมจะลงแค่2คลิปนี้นะครับ ผมลงงี้ไม่ต้องกลัวอันตรายผมหรอกครับ มันเป็นสิ่งที่ผมนั้นเคยคายใจเคยช่วยเหลือคนและให้เกียรติคน เคยเห็นคนในอาการต่างๆและไม่มีที่พักไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินไม่มีที่อยู่อาศัย ผมก็ไม่ได้มีนะครับ ผมก็ไม่ได้มี ผมก็หาเช้ากินค่ำ นะ ก็มาได้มาพักอะไรได้อย่างนี้ครับพอผมไม่ได้ยินเมื่อตอนต้นปี 2559 มันก็น่าแปลก นะครับ มีการเล่นบทไม่มีใครเล่นบทถึงพระองค์ท่านเลย ตั้งแต่ปี 2559 เพิ่งมามีการเล่นบทถึงพระองค์ท่าน เมื่อตอน ปี 63 ตอนที่ผมสูญเสียเงิน การทับระบบหน้าจอมือถือต่างๆหลากหลายระบบนะครับ ผมต่อสู้เรื่องนี้มานานคนเดียว และอีกตัวที่เป็นตัวอยู่ในตัวประชาชน ตัวที่ผมเห็น ก็อาจจะมีหลากหลายรูปแบบมีทั้งตัวดีมีทั้งตัวไม่ดีมีทั้งตัวฆ่ามีทั้ง ก็มีหลากหลายตัวแหละครับ ก็อาจจะสร้างมาเพื่อธุรกิจหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้นะครับแต่ผมไม่เคยทำร้ายใคร เพียงแค่ว่าผมเคยช่วยเหลือคนมาตั้งแต่เด็กมาตั้งแต่เกิด พอผมมาได้ยินอาจจะเป็นเพราะความคายใจ พอผมเห็นผมก็อาจจะแปลความหมายกลับในตัวผม ผมเห็นเขาเขารู้ว่าผมเห็น ถ้าผมไม่พูดเขาจะไม่รู้ว่าผมนั้นเห็นเขา เปรียบเสมือนเหตุการณ์ยิงกันที่สยามพารากอน ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่า เหตุการณ์ การยิงที่สยามพารากอนจนมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าเด็กนั้นขาดยา เป็นผู้ป่วยทางจิตเวลาผมพูดนะครับขอให้มีเกียรติ อย่าแทรกเข้ามาว่าพระองค์ทอดพระเนตรอยู่ พระธิดาทรงกันแสง ที่มาฟังในเรื่องพวกนี้ พูดอะไรก็ให้พูดให้มันดีๆหน่อย อย่างนี้ครับผมไม่เชื่อหรอกครับว่าเป็นองค์เป็นเจ้าจริงนะ เดี๋ยวก็ว่าป่วยทางจิตเดี๋ยวตำรวจนครบาลก็จะมาสืบมาจับผมอีกเพราะผมละเมิดพระมหากษัตริย์ ต่างๆนะครับ เด็กพูดถูกครับตัวอีกตัว ที่เข้าในการยิง ควบคุมเด็ก มันจะต้องมีหลากหลายส่วน เหมือนการทดลองเมื่อทดลองฆ่าสำเร็จ แบบทดลองนั้น ก็ถือว่าเป็นแบบฆ่าที่สำเร็จ เมื่อมีการแบบฆ่าสำเร็จ มันก็อาจจะต้องมีการกลับ สร้างเป็นตัวกลับให้ อยู่ที่ว่าใครนั้นจะสร้างสิ่งนั้นกลับให้เรา ในสิ่งที่เราเผชิญหน้าอยู่ เด็กพูดถูกแต่ทุกคนแปลผิด